มั่นใจเพราะว่าทีแรกเลยลองใช้ก่อน แล้วด้วยความที่เราเป็นคนดื่มน้ำน้อยและหน้าแห้งอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ยิ่งเป็นสาเหตุของฝ้าและกระเลยแหละ
อ
ทีนี้เนี่ยตัวมัทนาตัวเนี้ยมันจะผลิตมาเพื่อแก้ปัญหานี้อย่าง
ืม
ขอขอดูหน่อยได้ไหม
เงี้ยค่ะ
สาร
คะว่า
ได้
สกัดเป็นอะไรอ่ะพี่ผัดคะ
มันเป็นยังไง
สารสกัดเขาใส่ดอกไม้เข้าไป
อื
อ่าจะมีกุหลาบแล้วก็บัวบัวสองสายพันธุ์กุหลาบห้าสายพันธุ์หอม
ม อืม อุ้ยเราชอบจังเลยอ่ะชอบบัวมาก
ไงเป็น
หนูดมหนูดม
อุ้ย
อะไร
กลิ่นมาเลย
ชอบบัวมากเลย
Angel
อ่ะ
Angel Rose
The Angel Rose เนี่ยหอมอ่ะลองดูนะคะ ปึ๊บอ้าปากลูก
อ่า
หน้าทานหน้าที่แม่
โอ้กลิ่นหอม
หอมใช่ค่ะหอม
เหมือนกันไหมสองขวดนี้เหมือนกันไหม
นี่ยังไม่ทันได้หยดยังไม่ทันได้หยดเลยนะคะกลิ่นออกมาแล้วหอมกุหลาบเนอะ
หอม
ขอให้น้อยไปก็ให้
ใช่หอม
หอมกุหลาบ
น้อยไป
กุหลาบ
เป็น rose rose มากเลย
เฮ้ย กินดีจังเลยอ่ะ
โอเคคุณแม่
กลิ่นเหมือนเหมือนเราไปสปาไหมเหมือนเราไปส
เนอะ
ว้าว
ปา
อุ้ยแล้วไม่เหนอะหนะด้วย
และที่สำคัญเนี่ย
มันเหมาะกับอากาศบ้านเราเนอะ
ว้าว
เคยเคยเคยได้ยินไหมคะว่า
และสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายล่ะคะ
ค่ะ
ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ผิวแพ้ง่ายนี่แหละค่ะดีเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะทำมาเพื่อแก้ปัญหาผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายด้วย